สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัชรี ยวนเศรษฐ์
ดิฉันนางสาวกาญจนาภูมิสันเทีย วันนี้มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ของทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีการประชุมข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำเดือนพฤศจิกายน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการประชุมครั้งนี้มีการชี้แจงประเด็นอะไรกันบ้าง เรามาฟังจากคุณรักชาติกันเลยค่ะ
ในการประชุมครั้งนี้มีการชี้แจงข้อราชการ ข้อสั่งการ และติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติงานต่างๆ ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคในการทำงาน เพื่อเป็นแนวทางในการทำงานต่อไป
และในวันเดียวกัน ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานได้ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ของสำนักงาน โดยการทำกิจกรรม 5 ส เพื่อให้สำนักงานเป็นสำนักงานน่าอยู่ น่าทำงาน สนองนโยบายคนสำราญของท่านอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ผู้ช่วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน ได้จ่ายเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างจำนวน 1 ราย เป็นจำนวนเงิน 16,250 บาท และในระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 พฤศจิกายน 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเจ้าหน้าที่ร่วมมอบเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2564 ในพื้นที่อำเภอเวียงสะ อำเภอพุนพิน และอำเภอพนม จำนวน 4 แห่งดังนี้ 1. โรงเรียนสามัคคีอนุสรณ์ในอำเภอเวียงสะ 2. โรงเรียนบ้านหัวสะพานมิตรภาพที่ 217 อำเภอเวียงสะ 3. โรงเรียนบ้านนาใหญ่ อำเภอพุนพิน 4. โรงเรียนวัดสองพี่น้อง อำเภอพนม วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดประชุมคณะทำงานศูนย์บริหารจัดการแรงงานประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ณ ห้องประชุมเกาะสมุย ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัด เพื่อติดตามผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2564 และกำหนดแผนการตรวจเรือประมงกลางทะเลประจำปีงบประมาณ 2565 ในการตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน การค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเล และกิจการที่เกี่ยวข้อง และกำกับดูแลให้เป็นไปตามกฎหมายเรือประมงอย่างเคร่งครัด โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์บริหารจัดการแรงงานประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าร่วมประชุมค่ะ
สำหรับผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน ณ ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกหรือไปโป้เป็นอย่างไรบ้างคะคุณสุวิมล
ค่ะ จากการตรวจสภาพการจ้างและสภาพการทำงานในกิจการประมงทะเล ณ ท่าเทียบเรือในจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีเรือผ่านการตรวจจำนวน 72 เที่ยว มีลูกจ้างรวม 600 คน แยกเป็นสัญชาติไทย 334 คน เมียนมา 218 คน ลาว 28 คน และกัมพูชา 20 คน ผลการตรวจไม่พบเรือกระทำความผิดค่ะ
และผลการปฏิบัติงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ณ เกาะสมุย มีลูกจ้างขอคำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานจำนวน 2 ราย ในส่วนของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับคำร้องคร.7 จำนวนทั้งสิ้น 2 แห่ง 4 คน จำนวนเงินของลูกจ้างรวม 28,246 บาท ดำเนินการไกล่เกลี่ยตามหมายศาลแรงงานจำนวน 5 คดี สำเร็จ 5 คดี ลูกจ้างได้รับเงินประมาณ 554,000 บาท และได้มีการรับเอกสารด้านความปลอดภัยในการทำงานจำนวนทั้งสิ้น 80 ฉบับ และมีผู้ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานจำนวน 26 คน
ฝากติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานได้ที่เพจ Facebook สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี และช่องทาง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ
และกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ